สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่คุยกันหลังดู Vanguard Will Dress ตอนที่ 13 นะก็ ตอนสุดท้ายของซีซั่นแล้วนะฮะ ก็อยู่กันมา โอ้ เดือน 2 เดือนนะ2 เดือนกว่านะฮะโอ้2-3 เดือนด้วยซ้ำอู้4 32อ่ะ3 เดือนกว่านะ กับคอนเทนต์คุยกันหลังดู Vanguard Will Dress เนาะ season3 ก็ ต่อจากตอนที่แล้วจริงๆเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะรวม2ตอนมาคุยทีเดียวเลยก็ได้นะก็ ตอนที่แล้วเนาะที่ยูยูบอกว่า เข้า Uniformer ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะสื่อให้เพราะว่า ตอนนี้ยูยูมันหายบาร์อะไรไงมันคิดได้แล้วว่า เล่นการ์ดเพื่ออะไรเพื่อว่าแบบ ชนะแล้วมีความสุขไงเพื่อเล่นการ์ดเพื่อมีความสุขไงจะชนะจะแพ้ก็มีความสุขไงเพราะฉะนั้นมันจะสอนกีเองนะฮะว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เราทุกคนมีวิธีเล่นการ์ด แล้วมันก็ไปเป็น point of view ของแต่ละคนนะว่าเล่นการ์ดเพราะอะไรเพราะเก็บการ์ดก็สนุกแล้วจะชนะจะแพ้ก็สนุกจะนู่นจะนี่ก็ได้แล้วแต่ทุกคนมีวิธีที่จะเล่นการ์ดหรือเก็บการ์ดหรือว่าสะสมการ์ดหรือว่า มีความสุขกับการ์ดเกมในหลายๆแบบเนาะไม่ว่าจำเป็นต้องโอ้ชนะถึงจะสนุกแพ้ไม่สนุกนะอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ก็กีค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะชนะยูยูได้ครับ 100% นะหลังจากเพราะว่า turn เนี้ยมันมีการบังคับใช้ over trigger ที่เป็น clan เทาเพราะฉะนั้น พลังของ unit ไอ้กีโฟกีล่าเนี่ยมันจะบวกเท่าหนึ่งแล้วก็บวก cri เท่าหนึ่งแล้วก็ถ้าเช็ค trigger ออกก็จะบวก trigger อีกเท่าหนึ่งอีกคือแบบโคตรแรงแบบแรงมากๆแล้วยูยูมันมี PG ไงมันอม PG ไว้ไงแล้วก็เหมือนเดิมเป็นอีกตอนหนึ่งที่ไม่มีการอ๋อ ต้องบอกว่ามีสิเพราะว่ากีมันบังคับใช้ over trigger ไง แต่ยูยูไม่มี final over เพราะว่าอะไรเพราะว่ายูยูมันเอา over จากมือมาการ์ดนะฮะ คือ ไรกะยังบอกเลยนะว่าถ้าไม่ตก cri นี่ไปหวันนะฮะไปหวันแน่นอนถ้าไม่ตก cri dam แรกเป็น cri ไงเลยรอดมาได้นะฮะเพราะฉะนั้น ยูยู ค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าส่วนตายด้วย skill ของการ์ดใหม่ไอ้พวก Play Dragon ใหม่ทั้งหมดนะฮะ เหมือนกับบูชีเพิ่งคิดออกอะโอ้เรามี Play Dragon ที่มี skill ต้องยัด soul นี่ แล้วเราจะทำยังไงกับพวกนี้ดีนะ อ๋อให้มันยัด soul ไงครับ ไม่มีอย่างอื่นอีก เพิ่งนึกได้ว่าอ๋อให้มันมี skill ใน soul ไงให้มันมี skill ตอนเป็น Original Dress ก็เลยโอ้ 5 ปี 5 ภาค บูชิเพิ่งคิดออกว่า การ์ดที่เป็นไส้ของ Original Dress มี skill ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ได้มีใบเดียวนะฮะ รัวคือแบบ กีงงอะว่า โอ้ นี่ text เหรอ เทคของตัวนี้ครับ เทคของเวลีน่าครับใบใหม่นะเวลีน่าใบใหม่ เทคของการ์ดใน soul text ของตัวนี้ ตียกบอร์ดตัวนี้บุกพลังตัวนี้จั่วตัวนี้ retire โอ้ยทุกตัวมี skill หมดนะฮะ สเตราเวลีน่าเป็นร่างใหม่ของเวลีน่านั่นเองขอ ตัวมันอะเอาจริงๆคือตัวมันอะแรงไหมก็พอสมควรแต่ที่แรงจริงๆคือ มันมีไส้ที่เป็น เพรดากอนที่เก่ง ขอมือสองใบบวกพลังแล้วก็ มีจั่วคืนมีอะไรพวกนี้เนาะแถมอย่าลืมว่าเวลีน่า cross over deck ของเวลีน่าข้อดีของมันเลยคือเล่นกับจีว่าแล้วมันสามารถลุกได้เท่ากับ1 deck 1 1มันสามารถตีได้ใส่รอบถ้าเรามือ full ก็คือมีขวาซ้ายซ้ายที่เรา rear ขวากลางแล้วก็ rear ที่เป็น cross over dress อีกใบหนึ่งที่ลุกขึ้นมาตี แต่ถ้าเป็นสเตล่าเวลีน่าลุกขึ้นมาตีปุ๊บขอมืออีก2ใบให้ PG ทิ้งมืออีกใบแล้วก็ทิ้งมืออีกใบ โคตรเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็น deck ที่ เก่งขึ้นสักทีกับ Cross Over Dress นะไม่ว่าแบบบูชี่ทำยังไงก็แบบโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทุกตาเหนื่อยทุกครั้งที่เป็น Cross Over Dress นะจะเอา Cross Over Dress ล้วน ก็มือบางไป ออก skill Play Dragon ที่มีจั่วเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะมือเยอะเกิน เอามาเล่นกับ Overdress เลยแล้วกัน ก็พอไหวนะ ก็พอไหวตอนที่จบ season 1ก็พอไหวนะ สุดท้ายโอเคพอไหวว่ะ บูชี่บอกพอไหวโอเค ออกออเดอร์แล้วกัน <laughs> season 2ตอนแรกนะออกออเดอร์ของทิกสตาร์แล้วกัน ตี5 wave ไปเลย แต่จัดไม่ได้ <laughs> ยากเกิน <laughs> ก็เลยสุดท้าย โอเคไหนๆแล้วกลับมาเป็น Cross Over Dress ล้วนๆเหมือนเดิมนะครับก็ deck นี้น่าจะไม่ใส่ Overdress เลยเพราะว่า พวก skill ไส้มันน่าจะคุณพ่อไม่แน่ใจว่า skill ไส้อ่ะมันขอเป็นแค่ Original Dress หรือเปล่าถ้ามันขอแค่เป็น Original Dress ปุ๊บมันสามารถเอาไปเล่นกับ Overdress เก่าได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะใส่พวกตัวจั่วตัวตีลุกมาเพิ่ม wave อะไรกันนี้พวกนี้ก็เพิ่มเข้าไปก็ได้อีกเนาะ ก็ เพราะฉะนั้น หลังจาก กีโดนโคตรเทคเข้าไปนะฮะการ์ดใบเดียวมีเทคของการ์ด5ใบ ทำให้ โดนตีหน้าเช็คคลิแล้วก็ไปหวันนะฮะเช็คคลิไปหวันเรียบร้อยนะครับก็ ยูยูก็บอกนะว่า ความสนุกอ่ะมันอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ากีน่าจะมีนะว่ามีความสนุกในตัวนะแบบ กะกีมันก็นึกไปไงตอนที่ยังเป็นมิกุอยู่ไงมันก็บอกว่า ตอนที่คุยกับชินกิว่าอ่ะ เวลาแปลกมากเลยเวลาเช็คเจอ trigger แล้วมันจะเป็นแป๊บๆที่ spark ที่วงจรนะแบบ ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะชินกิเลยบอกนั่นคือความสนุกไงก็เลยแบบอยากสอนให้กีมันรู้จักความสนุกไงแต่ว่ากีมันเข้าใจผิดไงที่บอกนะกีมันเป็นบ้านะมันเข้าใจผิดว่า ความสนุกที่แท้จริงคือต้องชนะนั่นเองนะฮะคราวนี้มันก็รู้แล้วว่าโดนยูยูสอน AI โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด สอน AI ด้วยการ์ดนะฮะก็ AI ได้รับการเรียนรู้จากการ์ดนะครับก็นั่นแหละ โดนตีตายไปนะฮะครีอัดหน้าจึงตรึง ทั้งหมดทั้งมวลอะไรก็ดีหมดนะตอนที่สเตล่าเป็นฟาดอ่ะ มันไม่สมมาตรคือ ฟาดอิกิโฟกิล่าร่างเกต11อ่ะ มันตรงหัวมันอ่ะ มันจะมีเพชรอยู่บนหัวตรงกลางหน้าผากใช่ไหม มันไม่สมมาตรมันเอียงไปนิดนึงโอ้ย ทั้งทีนะให้มันสมมาตรก็ไม่ได้อะขัดใจคนที่ชอบความสมมาตรนะก็นั่นแหละ ก็ช่วยดาวเคลไปได้อีกครั้งนะฮะต้องขอขอบคุณอ๋อไม่ใช่ ก็ เคดาวเคลนิยายหลังจากนี้ก็น่าจะลิงก์ relate กับในเรื่องอันนี้ก็คือ พวกคลิกสตาร์พวกเวลีน่าเนวาน่าพวกนี้ก็น่าจะช่วย ดาวเคลไว้ได้จากการลุกรานของมังกรพฤกษาเนาะ ก็ ยูยู ก็ บอกก็คุยกับกีนะแบบ จะช่วยกีนะว่าหาสุดยอดการต่อสู้หรือหาสิ่งที่กีอยากต้องหาต่อไปนะกีก็ หลังจากนั้นก็จะเป็น aftermath เนาะเราได้เห็นครอบครัวยูยูอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่เห็นกันมา1ซีซั่นกว่าๆได้นะคือแบบหายไปเลยเจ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 กับคุณแม่หายไปเลยนะฮะก็ ยูยูก็โตขึ้นออกไปข้างนอกนะฮะ มิจิรุ เริ่มมีกระดิกนิ้วและหลังจาก ดันจิกับพวกนี้มาเยี่ยมแล้วก็เห็นเริ่มมีกระดิกนิ้วก็แสดงว่าน่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้อาจจะกลับมาซีซั่นหน้าหรือเปล่าหรือ กลับมาซีซั่นนู้นหรืออาจจะกลับมาเป็นเซอร์ไพรส์ตัวละครเนาะ Blackout อ่ะเดเบกก่อน เดเบกก็คนลดลงไปเยอะ แต่มิเรน้องโค้ชเราก็ยังไม่ถอดใจนะฮะก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรแสดงว่าทุกคนมีที่เล่นที่เล่นและสนุกอยู่ที่อื่นอยู่ ไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตามถ้าเล่นสนุกก็โอเคหมดนะฮะก็ น้องๆเป็นรุ่นใหม่เนาะก็เข้ามาอยู่ในเดเบรกเป็นรุ่นใหม่กันซะเยอะนะ คุณหนูเมงูนะก็ไปทำงานพาร์ทไทม์นะร้านการ์ดนะครับ ส่วน จินกิกับ กีก็ กีตอนนี้ก็เป็น AI ที่ไปทดสอบไปเรียนรู้เรื่องความสนุกทำให้แบบเยอะมากความสนุกมันเยอะมากๆจนทำให้มัน ไม่มีเวลาอื่นๆนะเรียนรู้อย่างเรื่องเดียวเนาะแล้วก็จินกิก็เซอร์ไพรส์กีนะบอกว่า จะจัดเดลักครั้งที่2นะฮะให้กีไปช่วยหา fighter มาด้วยนั่นเอง แล้วก็การ tie-in แบบหน้าด้านๆของบูชินะฮะพรีแซมเราเล่นดีๆนะเป็นกัดเดียเดนะครับซึ่ง การ์ดอัปเดตจนถึงชุดล่าสุด ก็อาจจะเป็นใบ้หรือเปล่าว่าเดียเดคนที่เล่นเดียเดเต็มตัวให้ดีนะฮะการ์ดจะถึงการ์ดบล็อกเน็ตบล็อกตอนนี้แน่นอนนะอย่างน้อยๆ ก็ สุดท้ายก็มีน้องหมานะ ไรกะกับโซฟีก็มาเจออีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ไรกะก็ไป turn pro แล้ว เป็น card fighter เต็มตัวนะครับเป็นอาชีพเต็มตัวเนาะ ก็เจอกับโซฟีนะโซฟีเจแกเขามาถึงก็ เรียกน้องหมาเลยนะแต่โดนไรกะสวนไปนะครับก็ใครกันแน่นะที่เป็นน้องหมาทั้งที่ตามต้อยๆนะทำเจถูกใจเจนะเจเป็นสาย M เฉยนะอ่ะเป็นสาย S เฉยนะแบบอ้าวเป็นมาโซเฉยนะก็ นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ พี่โล้นก็เป็นพระเหมือนเดิม ส่วนโทยะก็ไป ท่องเที่ยวหาคนตีการ์ดไปเรื่อยนะฮะ ส่วนชิโรกาเนะหรือซาคุของเราก็กลับมาเป็นซาคุสะเหมือนเดิมนะก็โทมาริพยายามแหย่ด้วยกันเรียกว่า ชิโรกาเนะนะก็ไม่หันนะฮะต้องเรียกว่าซากุสะถึงจะหันเนาะ ก็วาดรูปเหมือนเดิมนะนั่งวาดรูป ส่วน ทีมแบ็กเอาท์ก็ได้หัวหน้าคนใหม่นะครับเป็น gen ที่3นั่นเองก็คือ เมงุเป็นหัวหน้าแบ็กเอาท์รุ่นที่3นะฮะแทนหน้าที่แทน ยูยู และยูยูก็ออกไปเดินทางนะครับก่อนไปก็เหมือนเดิมไป สตาร์ทที่ยูยูกับดันจิจบซีซั่นนี้ก็จบที่ยูยูกับดันจิเพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะเคลียร์แบบเคลียร์ 100% แล้วอ่ะ คือซีซั่นต่อไปอ่ะถ้าไม่ใช่ยูยูเป็นพระเอกอ่ะก็ไม่ติด พูดได้เลยเพราะว่าเคลียร์หมดแล้วแต่ว่าดูทรงแล้วนะ ก็ยังน่าจะเป็นยูยูเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้อยู่แบล็คเอาท์อาจจะไป turn pro หรืออาจจะไป แข่งที่จังหวัดอื่นต่างประเทศไปแข่งนู่นแข่งนี่หรือจะไปที่ไหนก็ตามเพราะว่า ตอนที่ตีกากบดันจิตอนจบเนี่ย ยูยูมันไม่ได้ใช้ sleeve แบ็กเอาท์แล้วมันเป็น sleeve หลังแดงนะตรง ride deck ก็ เปิดโอกาสให้ยูยูแล้วก็จบทิ้งท้ายนิดนึงเนาะว่าดาวเคลกับไอ้ที่ที่มันสู้อ่ะที่ที่ยูยูสู้กับกีอ่ะเกิดแสงขึ้นฝรั่งก็มีแบบทฤษฎีว่าแบบมันจะเป็น portal หรือเปล่าเป็น portal ระหว่างโลกกับดาวเคลหรือเปล่าเหมือนกับตอนภาคเก่าเหมือนกับภาค V ภาค G ที่มี portal ของสองโลกอะไรพวกนี้เนาะ ก็น่าจะ รู้กัน ธันวาคุณพ่อจำได้ว่าธันวาหรือเดือนไหนสักเดือนเนี่ย มันมี Press conference ของบูชิที่จะแถลงข่าวเรื่องแวนการ์ดเรื่องพวกการ์ดเกมของเขาก็น่าจะมีอัปเดตของ season4 กับการ์ดใหม่ก็ถ้าเราเห็นการ์ดใหม่เห็นการอัปเดตเพราะว่าเขาน่าจะมี line up นักพากย์อะไรพวกนี้มาก็น่าจะรู้ว่าเราจะได้อยู่กับแก๊งยูยูแบ็กเอาท์เหมือนเดิมไหมหรือจะไปเป็นตัวละครใหม่เนาะ ก็ 13 ตอนเจอกันอีกทีนึงนะครับก็ปีหน้านะน่าจะปีหน้าเลยนะกุมภาประมาณนี้ละมั้ง ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีคุยกันหลังดูไปสักระยะหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับดูกันมา13ตอนแล้วนะก็ยังมีคอนเทนต์อื่นให้ดูอีกเนาะทั้ง Vanguard ทั้ง Marvel Snap เนาะทั้ง เรื่องอื่นๆที่คุณพ่ออาจจะทำในอนาคตก็ไว้รอติดตามชมกันอีกทีนึงละกันนะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่ season4 ตอนนี้ก็ต้องพูดว่า ลาก่อนแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ